ไอ้ความคิดความอยากพอมันเกิดขึ้นมันก็ส่งผลร่างกาย นะครับเขาเน้นที่ความสุขในการฝึกซ้อม ทุ่มเทในสิ่งที่เชื่อครับปรับโฟกัสเรื่องที่ดี ฝีมือไม่สำคัญเท่ากับความคิด นะครับ ขอบคุณ ทุกแบบทดสอบในชีวิตไม่เปรียบเทียบกับใครอันนี้เขาสัมภาษณ์ โรบีใช่ไหมครับ
ในส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ของการอบรมนะครับ ก็ รายละเอียดเบื้องต้นที่เห็นกำหนดการก็จะเป็นท่านอาจารย์โอ่งนะครับ
พยากรก็เดินทางมาแล้วเดินทางกับภาคนี้แหละ
สราวุธนะครับ ที่จะมาให้ข้อมูลในเชิงของจิตวิทยาการกีฬา
โอ้ โหใกล้เกิน
เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่ารอช้าครับไปติดตามบรรยากาศกันเลยครับ
ไอ้ความคิด ไอ้จิตใจเนี่ยมันก็ประกอบด้วยความคิด อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นถ้าเราได้รู้ว่าณตอนนี้เขาคิดอะไรในแนวโน้มแบบไหน มันก็น่าจะเป็นผลดีเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ในช่วงท้ายเราจะ ได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองใช้กัน เราเจอบ่อยๆเนาะนักกีฬาที่ทำอะไรไม่ได้ผิดหวังไม่อยากเล่นไม่อยากท้อเบื่อ นะครับ ฝึกแล้วมันจะช่วยให้เขามีมุมมองแล้วก็ขึ้นสู้ได้เยอะดีขึ้น นะครับเพิ่มความสามารถทางกีฬาครับ เกิดความสุขแล้วก็มีทักษะชีวิต life skill ทักษะพื้นฐานที่เราจะฝึกกันเนี่ยนอกจากใช้ในเรื่องของกีฬาครับ มันก็ใช้ได้ในหลายโอกาสอย่างเช่นการหายใจเนี่ย หายใจลึกๆช้าๆมันจำเป็นต้องทำในการเล่นกีฬาอย่างเดียวไหมครับ
ไม่
เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีมาผมก็ เพราะว่าเป็นไงครับมาครั้งแรกเจอหน้ากันไม่เคยรู้จักสถานที่แปลกๆ ใจครับ นะ เราเจออะไรใหม่ๆเราไม่คุ้นเคยครับร่างกายมันก็ตอบสนองครับ ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นสถานการณ์ใหม่เราก็ต้องจัดการควบคุมมันครับ ใช้ในเรื่อง ในชีวิตเราอ่ะการเรียนการทำงานเราก็ต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนเข้ามานะครับพอเราหายใจแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย มีเวลาได้คิดได้ไตร่ตรอง ใช่ไหมครับนิ่ง รู้สึกสบาย
สงบ
มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ผมว่าทุกคนที่ลงไปแข่งที่เราทำทีมเหมือนกันเราก็อยากชนะเป็นจุดเดิมแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่รู้สึกเราอยากชนะอยากได้รางวัลอยากได้เงินอยากได้การฉีดเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเราครับ
ฆ่าตัวตาย
พอเราอยากมากๆครับเป็นยังไงครับ
กดดันเครียด
เราอยาก ตีให้แรงๆเราทำยังไงครับ
หวดมาเลย
เราอยากชกให้แรงๆเราทำยังไงครับ เราก็จะเกร็งใช่ไหม
เก่ง
แบบบอกให้ตายอะไรทีนี้เราตีไปให้ไกลที่สุด พอเราเกร็งแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เครียดกดดัน
มันก็เพี้ยน ใช่ไหมวงมันก็เป็นธรรมชาติการยืดหดตัวก็ไม่เป็นไปตามกลไกของร่างกาย มันเกร็งมันล็อกไปหมด เนี่ยเป็นผลที่มันเกิดจากความคิดครับ ไอ้ความคิดความอยากพอมันเกิดขึ้นมันก็ส่งผลร่างกาย นะครับเขาเน้นที่ความสุขในการฝึกซ้อม ทุ่มเทในสิ่งที่เชื่อครับปรับโฟกัสเรื่องที่ดี ฝีมือไม่สำคัญเท่ากับความคิด นะครับ ขอบคุณ ทุกแบบทดสอบในชีวิตไม่เปรียบเทียบกับใครอันนี้เขาสัมภาษณ์ โรเบใช่ไหมครับ แล้วก็ถอดออกมาให้เห็นว่าแนวคิดของคนที่เขา
สำเร็จ
มีความสามารถสูงๆที่เขาทำสำเร็จที่เขาเป็นโมเดลให้กับ
เย็นเร็วนี้
นักกอล์ฟหลายคนนะครับเห็นไหมครับว่า ความคิดเขานั้น มันมาจากเรื่องของ mindset ถ้าเป็น แล้วก็เป็นเรื่องของ จิตใจไม่ได้เรื่องของความคาดหวัง แม้จะยากลำบากนะใครได้ดูหนังบ้าง ชีวิตลำบากเนาะ นะครับตอนเด็กๆพ่อแม่ทูลขายแต่ว่าไม่ได้บอกว่าใครจะสำเร็จจะต้องไปทำแบบนั้นนะครับเพียงแต่เขามองว่าสิ่งที่มันเกิดเขาเนี่ย มันก็เป็นแบบทดสอบของชีวิตนั่นแหละ นะครับทำให้เขาแกร่งขึ้นทำให้เขา เข้มแข็งมากขึ้น นะครับ มันอยู่ที่มุมมองความคิดครับทุกคนไม่ต้องไปสร้างสถานการณ์ให้ยากลำบากนะครับ เพียงแต่ว่าให้เด็กได้เรียนรู้มุมมองว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว เขาจะคิดยังไง ครับเห็นเหตุการณ์ผ่านทางสายตาเนาะเข้าสู่สมองในส่วนที่เป็น sensory memory นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราเห็นแล้วเราไม่ได้ถูกจดจำหรือนึกภาพนี้บ่อยๆมันก็จะลืมนะครับเหมือนแป๊บเดียวอ่ะเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่ว่ากระบวนการฝึกจินตภาพ เป็นการฝึกซ้อมนึกภาพซ้ำๆบ่อยๆให้มันฝังอยู่ในส่วนของ working memory นะครับพอมันไปถึง working memory แล้วเนี่ยมันก็จะมีการสมองเราเนี่ยจะมีการถอดรหัสแกะโค้ดแล้วก็ฝังชิปเข้าไปอยู่ใน <coughs> สมองที่เป็น long term memory นะอันนี้อยากจะสื่อสารให้เห็นภาพชัดๆว่าการนึกภาพ ไม่ใช่มโนนะครับนึกภาพของเราเนี่ยมันทำให้สมองเรามีความจดจำมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะแสดงทักษะนั้นได้อย่าง แม่นยำได้ดีไม่ลืม อย่าลืมว่าเวลาใช้ทักษะพวกเนี้ยหรือทักษะการเล่นกีฬาเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยครับ นาทีชี้เป็นชี้ตายมีคู่แข่งเข้ามาเบียดแย่ง แล้ว เขายังจะแสดงทักษะได้ดีหรือไม่เขายังจำได้ไหมว่าควรทำอะไร การฝึกทักษะทางจิตการฝึก imagery เนี่ยจะช่วยให้เขาใช้ได้อย่างดีขึ้น แล้วก็ครับ วันที่นักกีฬาบาดเจ็บ เนาะฝนตกลงสนามไม่ได้ นะครับก็สามารถฝึกทางด้านการนึกภาพได้ทบทวนแผนการเล่น ให้เขาจำว่าจะทำอะไร ทักษะหรือ skill ที่มีอยู่นั้นมันยังคงอยู่ครับเพราะมันถูกฝังเข้าไปใน long term memory แล้ว ผ่านวิธีการที่เรียกว่าการนึกภาพครับ imagery
Welcome aboard Asiatic Flight 73215 to Krabi International Airport.
เรานวด
Thank you.
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับในการมาเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็ในวันสุดท้ายก็เป็นบรรยากาศของท่านอาจารย์โอ่งนะครับในครึ่งวันเช้า เนื่องจากว่าเรามีภารกิจต้องเดินทางกลับในช่วงบ่ายนะครับ ก็สิ่งที่เราได้รับก็เป็นในเรื่องของมุมมองความคิดเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในวิธีการฝึกเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น จากสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็จะทำให้ดียิ่งขึ้น แล้วหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนในเชิงของวิทยาศาสตร์การกีฬากันมากยิ่งขึ้น แล้วเจอกันในปี 2024
ไม่ไม่